ครับ อันนี้เป็นต้นสาระนะโยม
อันนี้เหรออาจารย์
สาระที่พระพุทธเจ้า ประสูติแล้วก็ปรินิพพานก็คือต้นลังนะครับ เนี่ยมันไม่ใช่ดอกใหญ่ๆนะเป็นคือต้นลังบ้านเราดอกไอ้เหลืองๆอ่ะ
ไอ้ต้นสาระบ้านเราไม่มีลูกเบ้อเลย
อุ้ยอันนั้นสาระศรีลังกา
บ้าน สาระ
ศรีลังกาไม่ใช่ของ
อ๋อสาระศรีลังกา
นี่
เออที่เขาไปปลูกตามวัด
เออศรีลังกา
นี่สาระอินเดีย
เออสมัย อยุธยา อนุบาลีท่านเอาไป
โดยเฉพาะ วัด
เอามาปลูก
ถึงว่า พระนางจักรีจะ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละเนี่ยเป็นต้นต้นสาระนะโยม ต้นลังเนี่ยที่ประสูติก็แบบนี้ต้นนิพพานก็ แบบนี้นะฮะ
เนี่ยนะต้นเล็กๆเนี่ยเหรออาจารย์
เออนี่แหละ
อ๋อเขาเพิ่งปลูกใหม่เลยเต็มเลย
เอาปลูกหลายปีแล้วแต่มันเพิ่งโต ไม่ใช่ปลูกเมื่อวานโตอันนี้ <laughs> อินเดียไม่อดน้ำไม่อดน้ำ
ดูมันรดน้ำเลยดิ
แต่ก่อนเขาให้ เข้าไปมันก็ทำให้ต้นหญ้ามันตาย ทุกวันนี้เขาก็พัฒนา
ไม่ให้เข้าแล้ว
ไม่เข้าก็เลย สวยงามเลย สวยงาม ไม่ธรรมดา
ไม่รดน้ำทีมันอยู่เป็นอาทิตย์เลยมั้งเนี่ย
โอ้มันน้ำมันเยอะอินเดียเนี่ย เป็นประเทศที่สมบูรณ์สมบูรณ์ มีพืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยเห็นไหมมันยังลอยเข้าไป <laughs> ยังลอยเข้าไป
ฉีกข้ามไปเลยบอกไง
<laughs> ยังลอยเข้าไป เออ กั้นขนาดนี้ก็ยังลอยเข้าไปนะ เอาเป็นลักษณะที่
เชือกขาดแล้วอ่ะ
เออเขามาเที่ยวมาดู มาชม ใน สถานที่สำคัญ
นี่เอาถุงไอติมไปทิ้งไว้นู่น ยอดนะ
อะไร
อืม ไม่ได้ไปนั่งข่าว
<laughs> เออ
เป็นภาระ เต็มเลยดูดิ
เออ เอาเป็น สถานที่สำคัญแต่ก่อนก็เป็นป่าสาระนะโยม สาระวโนทยาน
สาระมโน
สาระวโนทยานก็คือ เป็นสถานที่ สวน สวนป่าพระพุทธเจ้าก็เกิด ในป่า นิพพานก็ในป่านะโยมป่า นี่ก็เป็นที่อยู่ของพระสงฆ์นะครับพระสงฆ์ หลังจากที่พระเจ้าปรินิพพานแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้หนีไปไหน ใครก็ต่างก็อยากจะให้ สำเร็จอรหันต์ ไม่อยากจะให้สูญเปล่า ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นที่ อยู่เป็นที่พักที่วัดขึ้นมา ที่สถูป กลมๆนั่นก็เป็นที่ปรินิพพาน ต้นสาระจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ต้นสาระจะเป็นนี้
ต้นใหญ่นะ
อันนี้ต้นว่า เวลาเดือนพฤษภาจะมีดอกสวย เหลืองอลามครับ ที่ตอนที่พระเจ้าได้ปรินิพพานที่มี ต้นสาดอกสาระ
โรยลงมา
โปรยลงมานะครับแล้วก็ บูชาพุทธเจ้า แล้วก็ทำให้ มี พุทธเจ้าก็บอกว่าอานนท์ เขาบูชาหรือว่าสิ่งในการบูชาด้วยดอกไม้ของหอมเนี่ยเราตถาคต ไม่สรรเสริญ แต่การสรรเสริญนั้นคือการปฏิบัติบูชา ดังนั้นก็ถือว่า พุทธเจ้าก็จะเน้น เรื่องของการ ปฏิบัติบูชา อ้าวต้องรีบหนีแล้วเนี่ยเนี่ยมันน่าจะมาทางนี้นะเนี่ย
วิ่งมาแล้ว
<laughs> ผู้มีปัญญาต้องเข้าใจ สถานการณ์
ต้นสาระต้นนี้เป็นต้นที่เท่าไหร่นะคะ
เอ่อก็นับไม่ได้นะอาตมาก็เกิดไม่ทันแต่ว่ารุ่นหลัง <laughs> แต่ต้นแต่ก่อนเนี่ยมันจะอยู่ด้านในเนี่ยฮะ ในถูบเนี่ย แต่ว่ามันตายไปแล้ว ก็เป็น เอ่อเป็นดี เป็นสิ่งที่ สำคัญนะครับที่ เราทั้งหลายได้ มา สถานที่บูชา เป็นที่เข้าใจในวิถีชีวิต ของ
ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณครับ อันนี้ต้นสาระจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นสาระ เอ่อเป็นสาระ สาระวโนทยาน ที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ เนี่ยต้น
ต้น
สาระต้นลังนะครับ ลัง
บ้านเราเรียกต้นลังนะ
ต้นลัง เอาก็บอกว่ามันคนละประเทศ
ที่ แล้วก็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 
เอาเอามีสามคน
เออแล้วก็แล้ว
เอาคนที่สองดีกว่า
แล้วก็แล้ว
เอา
แล้วก็แล้ว
ถอดรองเท้าไว้ถอดรองเท้า เท้ารองเท้า อ่ามันมีหลายเจ้าต้องเรียกเอาหน้าตามัน เออ
หน้าตานี่ไว้ใจได้ไหม
<laughs> ไว้ใจได้แต่ว่าต้องติ๊บให้มัน
อ้าว
เอาผ้ามาผ้ามาปะเนี่ยผ้ามา ผ้ามาจับจับผ้านะจับผ้า